คลิปนี้จะมาอัปเดตน้ำหอมที่แน็กใช้ในช่วงนี้นะคะ เริ่มกันที่บ้านแรกนะของ Scent Studio ค่ะกลิ่น White Tea นะคะเบอร์ 12 อันนี้ใช้จนจะหมดแล้ว แต่ถามว่าจะซ้ำไหมขอคิดก่อนละกัน เพราะว่าเราชอบลองอะไรใหม่ๆเนาะแล้วก็มากันกับนี่นะคะกลิ่นขายดีของเขามัทฉะ101 อันนี้เป็นหลอดเล็กที่ 3 สีได้แล้วไหมชอบนะจ๊ะ คือมันจะมีความแบบสดชื่นโปร่งๆเลยนะ แล้วก็มากันกับเบอร์ 17 His Shirt นะคะ อันนี้โดนป้ายยามา ปรากฏว่าไม่ค่อยชอบอะคือดูปริมาณการใช้สิเธอมัน กลิ่นมันอะแน็กรู้สึกไปเองนะคือมันคงไม่ใช่เป็นกลิ่นนี้หรอกแต่เราดมแล้วแบบมันนึกถึงขนุนนะก็ไม่รู้เราไม่ชอบกลิ่นประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะยังนะอันนี้นะ แล้วก็มากันกับบ้าน SUNDALO นะคะ เคยพูดถึงไปแล้วเนาะว่าเราตำสองกลิ่นนี้มานะคะ ซึ่งกลิ่นที่เราซ้ำแน่นอน Tea Harmony หอมมากมีความสดชื่นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะชอบกลิ่นประมาณชาๆอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็จะมีกลิ่นนี้ Lily Lily ที่อันเนี้ยมันจะมีความแบบหวานมากคุณหนูมาก ซึ่งยังใช้ไม่หมดเพราะว่าแน็กไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ที่จะไปบ่อยก็คือไปยิม ซึ่งกลิ่นเนี่ยยังไม่ใช่ที่จะฉีดไปยิมนะจ๊ะ คือมันมี feel ว่าไปคาเฟ่ไปร้านอาหารไปเดทอะไรเงี้ยถูกต้องนะคะถ้าจะซ้ำก็คือ Tea Harmony แน่นอน แล้วก็มากันกับอันนี้นะเป็นน้องใหม่ของ La Palette ที่เราสั่งมาเป็นแบบว่าทดลอง 6 กลิ่นด้วยกันนะคะ ตอนนี้เหลือ 5 เพราะว่ากลิ่นที่ 6 คือกลิ่นกาแฟดิฉันดมแล้วคือมันเข้มมันขมมาก มันแบบแมนมันตะโกนว่าแบบผู้ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นกลิ่นที่แน็กใช้ไม่ได้มันแบบมันกาแฟแบบขมเลยแหละแบบอเมริกาโน่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เพื่อนไปแล้วนะคะ ทีนี้เหลือ 5 กลิ่น ซึ่งกลิ่นที่ number one แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะขยับไปลอง 10 ml นะนั่นก็คือกลิ่น soft skin คือมันมีความแบบกลางๆ หอมแบบผู้ดีละมุน แล้วก็แบบไม่ได้แรงจนเกินไป ซึ่งเราชอบมากนะคะ รองลงมาก็น่าจะเป็น Brunch Dry Room นะคะ อันนี้มันจะมีความโปร่งๆสดชื่นดี ก็มีอีกกลิ่นหนึ่งที่ส่วนตัวยังไม่ถูกจริตเรานะ นั่นก็คือ Magnolia นะคะ คือกลิ่นเนี้ยมันมีความดอกไม้ขาว ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันมีแจสมินมีมะลิไหม แต่ว่าดมแล้วมันให้ความรู้สึกมะลิมากเลย ซึ่งแน็กไม่ชอบกลิ่นมะลินะ ก็เลยเนี่ยใช้ไปนิดเดียวทุกคน และสุดท้ายกับแบรนด์ VERIN นะจ๊ะ อันนี้เขาส่งให้ทั้ง 3 กลิ่นนะคะ แต่ว่ากลิ่นที่แน็กเคาะเลย ฝาขาว Fairy Tale คุณพี่ คือมันมีความแบบ powdery หอมๆ แบบว่าดูเป็นนางฟ้านางสวรรค์เฮ้ยดูเวอร์มาก ก็คือเป็นคนสวยนั่นแหละ มันแบบมันดูแพงแบบ ไม่รู้ว่าฉันชอบมากเลย อธิบายไม่ถูกนะคะ เนี่ยเธอดูปริมาณการใช้นะ อันนี้คือต้องไปลองเองแล้วแหละ แล้วราคาเนี่ยดีมากเลยทุกคนนะคะ อยากให้ลองอันนี้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตน้ำหอม ใครสนใจตัวไหนก็ไปลองตามๆกันได้